แฟนเก่าเป็กกี้ขอพูดบ้าง ดราม่าทำลายเครื่องมือทำมาหากิน จากที่พิธีกรสาวเป็กกี้ศรีธัญญาได้พูดถึงอดีตผู้จัดการส่วนตัวพ่วงด้วยตำแหน่งคนรักเก่าในรายการแห่งหนึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมที่อีกฝ่ายลบ iCloud ทิ้ง ทำให้คิวงานทั้งหมดรวมไปถึงผู้คนที่ต้องติดต่อคุยงานต่างๆ หายเกลี้ยง เรื่องนี้ชาวเน็ตจับโยงที่หนุ่มฐากูร ตะเภาพงษ์อดีตคนรักเก่า ซึ่งไม่รอช้าเจ้าตัวได้ออกมาผ่านชี้แจงผ่านสื่อดังยอมรับว่าเป็นคนทำจริงปกติใช้ Apple ID เดียวกันอยู่แล้ว จะเข้าไปเพื่อที่จะไปกดลืมรหัสมันก็เลยลบข้อมูลโทรศัพท์เขาเจตนาไม่ได้จะทำลายงานเขาผมเป็นผู้จัดการแล้วงานเขาทั้งหมดอยู่ในเครื่องผมงานทั้งหมดถูกส่งไปให้ผู้จัดการต่อจากผมผมก็เทรนงานต่องานให้แล้วเรียบร้อย ต้องมาพูดด้วยเหรอว่าดูแลพ่อแม่ผมเราทำงานด้วยกันมา 11 ปีเราช่วยกันไม่ใช่ว่าผมนอนอยู่เฉยๆให้เขาเลี้ยงคุณอย่าหลงประเด็นเขาเองเป็นคนบอกว่าอยากจบแบบผู้ดีแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่หยุดพูดตะเหยียบกันจนไม่มีที่ยืนจริงๆเหรอ แฟนเก่าเป็กกี้ขอพูดบ้าง ดราม่าทำลายเครื่องมือทำมาหากิน จากที่พิธีกรสาวเป็กกี้ศรีธัญญาได้พูดถึงอดีตผู้จัดการส่วนตัวพ่วงด้วยตำแหน่งคนรักเก่าในรายการแห่งหนึ่งเกี่ยวกับพฤติกรรมที่อีกฝ่ายลบ iCloud ทิ้ง ทำให้คิวงานทั้งหมดรวมไปถึงผู้คนที่ต้องติดต่อคุยงานต่างๆ หายเกลี้ยง เรื่องนี้ชาวเน็ตจับโยงที่หนุ่มฐากูร ตะเภาพงษ์อดีตคนรักเก่า ซึ่งไม่รอช้าเจ้าตัวได้ออกมาผ่านชี้แจงผ่านสื่อดังยอมรับว่าเป็นคนทำจริงปกติใช้ Apple ID เดียวกันอยู่แล้ว จะเข้าไปเพื่อที่จะไปกดลืมรหัสมันก็เลยลบข้อมูลโทรศัพท์เขาเจตนาไม่ได้จะทำลายงานเขาผมเป็นผู้จัดการแล้วงานเขาทั้งหมดอยู่ในเครื่องผมงานทั้งหมดถูกส่งไปให้ผู้จัดการต่อจากผมผมก็เทรนงานต่องานให้แล้วเรียบร้อย ต้องมาพูดด้วยเหรอว่าดูแลพ่อแม่ผมเราทำงานด้วยกันมา 11 ปีเราช่วยกันไม่ใช่ว่าผมนอนอยู่เฉยๆให้เขาเลี้ยงคุณอย่าหลงประเด็นเขาเองเป็นคนบอกว่าอยากจบแบบผู้ดีแต่สุดท้ายแล้วก็ยังไม่หยุดพูดตะเหยียบกันจนไม่มีที่ยืนจริงๆเหรอ